เอา
มาเจอน้องน้องแพนเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นน้องแพน
เจอน้องแพนโดยบังเอิญนะคะ วันนี้ไม่ได้นัดกันมา
แทนเจ้าของ
แต่ว่าโชคดีนะคะ วันนี้มาเจอ
ยี่สิบล้านวิว
ใช่ใช่หันบอใช่ใช่นั่นน่ะนะใช่ในถาดน่ะ
ค่ะ
น้องแพนนี่ยี่สิบล้านวิว
ผู้ใดเขียนได้ยับมาก
โอ้
เนอะบ่ธรรมดาเด้
แสดงว่าเลขแม่นเติบพี่น้อง
สาวชุดแดงเด้อ
สาวชุด
ชุด
ฉายา
แดงแม่นบอแม่นวล
เดียวด้วย
มาก็
จ้าเอาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเมื่อนี้
นี้สีชมพู
ไปทำอะไรจะทำอะไรก็บอกกับพระอาจารย์ได้
น้องแพนนี่เลขหางเดียวตลอด
ค่ะ วันนี้มาเจอน้องแพนนะคะ
นางสาว นางสาวนิยา
อย่าละ
นิยานัทเขาคงแสน
แต่นั่งสาวนะ นี่อย่านะ
นี่นี่คนนี้
นี่นางสาว
อันท่องท่องท่องทางเสร็จ
ขอป้า
ท่องบาง นี่ยัง
ใคร
จีธีรพงศ์
อันนี้นางสาวสุนิสา
จีรพร
ท่านทั้งหลายจงเปิดบารมีให้มีโชคมีลาภคือวันนี้มีคุณจีระ จีรพรจีรพร
ธีรพร
คุณทองบาง คุณ นางสาว
นิยารัตน์
นิยารัตน์ด้วย ด้วยเงินด้วยทองด้วยให้ด้วยหน้า
ฝนตกเลยพี่น้อง
ก้อนสีถวายอย่างอื่นหรือว่าก้อนสีเบิ้งกับสีฝากบุญเมื่อวันที่ห้า วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำพิธียกเสาเอกเสาโทหอระฆัง ผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพมาได้ราคาในเวลาในมือเดียวกันเวลาสิบเอ็ดโมงที่ทอดกฐินสามัคคี มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นได้จ้างกองเงาสองหมื่นห้า จ้างมาแต่ร้อยเอ็ดผู้ใดอยากสิมาร่วมงานก็มา วันที่ห้าพฤศจิกาตรงกับวันอาทิตย์ มือบ้านพอดีแต่ว่าเสียถือเลขวันที่หนึ่งตุลาสุกคนสุกคนล่ะ
สาธุ
จังมา เออ
สาธุ
ไอ้วันที่หนึ่งพฤศจิกาสุกคนสุกคนล่ะจังมารวมบุญกันยก
ตามตัวเนาะปูเนาะ อ่า
อ่ายกเสาหอระฆังอ่าผู้ใดที่เป็นเจ้าภาพที่นั่นนี่ก็หัวเสลี่ยกันเอาอ่ามีแปดต้นต้นละหมื่น เป็นหลักเป็นฐานจังมีหลักมีฐานกินยังก็ไปใส่มาใส่จังว่าร้อยคือบ่หอยจังว่าร้อยคือแหน ต้องเป็นหลักเป็นฐานเป็นพื้นเป็นฐานคืนอันที่อันแรกอันที่สองนี่ใบละกา ขั้นกล้วยนี่ใบละสามพันสิบหก
เจ้าเสียโอ
ไข่ไข่มากไข่มาก
้ ย ไอ้ใครมา ฝนมันตกแห้งเนาะเลยบ่รู้ว่าหั่น
ไกลมาก
โอ้ยจะเป่าไปเล่นเบิ้งโตดีๆเล่นๆ
ใครอยากได้เกิดแล้วสั่งไปเยี่ยมเราแล้ว
เออขอให้เบิ้งโตดีๆเล่นๆให้เจ้าก่อนจะเป่าไปเล่น
เอาฝากกล้องแฮะแป๊บนึง
บ่หูยินเด้
ได้เขาจะเป็นเป็นหมู่ดอก
อืม
ขอตัวขอก่อน
ง่ายกล้องง่ายกล้อง
อืม
จับเตียงตัวของมันครับ
ไอ้ไข่มาเทียมน้องแพนเนาะค่ะเนาะ
อยากได้ปืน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 
เออจับตัว
อยากได้ปืน
แน่นอนเลย
บักลาไหม
เอาเอาปืนเอาปืน
ปืน
ปืน
โอ้จับให้แล้ว
มันซะก่อนมันซะก่อนวันที่ วันที่สิบหกเมื่อไปรับทรัพย์แล้ว เมื่อไปรับเงิน หลายก็จะได้ไปหาซื้อปืนมาให้
หนูก็อยากได้ปืนพี่น้อง
อยากได้ปืน ด้วย
บักลาอยากได้ปืน
ตั้งกล้องไม่ทันเลยนะคะวันนี้
บักลาอยากได้พูดบักลาหลายแล้ว ได้ปืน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 
อยากได้ปืนกัน บูชาปูเท่านั้นแล้วบาด
เดี๋ยวเมื่อให้ได้ว่ากัน
เอาให้โชคตัวว่าสั้น
ให้โชค
อาจารย์เอามาให้โชคตัวว่าสั้นให้อยากได้ปืน ไอ้ไข่แอลเอาปืนพี่น้อง
ตังบ่เดี๋ยว
เฮ็ดจังไดล่ะ
ว่าเฮ็ดจังไดจะได้มีเงินซื้อเนาะ
มาให้บักลาให้เด้อ
เอามาซะก่อน
คือ
ให้โชคก้อนนั่นแล้ว
สามตัวแตกแล้ว
สิให้ตัวใดสิให้โชคก้อนบ่ก็สิได้ปืน
แม่น
อาจารย์เอาให้เลยเด้
ไปเอาให้
อาจารย์เอาให้เลย
โอ้อาจารย์ให้แล้ว
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
ให้ตัวใด
ให้ตัวใดให้ตัวใด
บักลาบักลาบักลามัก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 
มักหยัง
มัก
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 กับหยัง
มัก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 นี่
เออเออ
เออบักลามักนี่
มักนี่คือมันสิแม่นอีหยังเนาะ
มักหาครับสองบ่
บักลามักมักนั่นล่ะนั่นล่ะ
ห้ากับสองอืม
ไป ไปเข้าโรงเรียนไปฮู้จักเลขอยู่บ่
ลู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 ไอ้
บักลาสิซี่ตัวเลขว่าเสียวเลขพระอาจารย์ไม่ซี่
ที่ตัวมันถือได้
พระอาจารย์ขอตัวเลข
มักเลขพระอาจารย์เนาะ
อย่ามา
แปลว่าเลขคู่สีขาวเนาะค่ะเนาะ
นางกระติกสองอันหมดแล้วนะ
เลข
เอาไปว่างลงว่างลงปืนเอาบักลาซี่บาทนี่
บักลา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 มักมักมักนี่
เออ
ศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสองพนะ
สองเด้อพี่น้อง
เลขงามพี่น้อง
อืมอืมแม่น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 
โอ้บักลามักหาสอง
บัก บักหลามักศูนย์ห้าสองนะคะ ไอ้ไข่เทียมล่างน้องแพนเนาะค่ะเนาะ
บักลาซี่ศูนย์ห้าสองพี่น้อง
โอ้เลขงามค่ะ
ได้ปืนสี่ให้แล้วศูนย์ห้าสอง
ศูนย์ห้าสองคุณเดี๋ยวรอวันที่
อันนี้ไปแลกเงินได้บ่ศูนย์ห้าสองนี่ ไปแลกเงินได้สิ
โอ้แลกเงินได้พี่น้อง
สาธุเด้อสาธุตันสั้นละนางสติกับนี่เด้อสิซื้อมาหลายคนนี้
คือมาให้คือมาให้บักลา
หนังสติ๊กนี่
หนังสติ๊ก
บักลาเนี่ย
หนังสติ๊กก็มักว่าซั่นเออ
บักลาก็มักเล่นอยู่หนังสติ๊กนั่นแต่ว่าบักลาอยากได้ปืนปืน
คันบักลาบอกว่าแม่นนั่นแหมมันสิได้มายิงคนบักลาเด้อ
บักลามักหาสองเด้อพี่น้อง
ศูนย์ห้าสองบอกบักลามาก
ยายยายเขาสิเสียบักลาอยู่เด้อสิได้เงินซื้อปืนกับบาดนี้ล่ะเด้อ
อืม
ได้ได้
บอกอีแม่อีกแม่บักลาอีแม่บ่ได้ยินฝนตก
เอ้าฝนมันเศร้าแล้วไหลแม่
มันดังแห้งติ
ห้องแห้งๆดูบักลาซี่ไม่ก็ได้
อืม
อืม
เออ
เอาบักลาบอกแล้วเด้
สี่ไว้โดนๆนะบักลา
นี่
ศูนย์ห้าสองนะคะ
อ๋อบาทสี่ให้แล้วครับพี่น้อง
ซี่ไว้ซี่
ศูนย์
อีแม่
ไว้ศูนย์
ห้าสอง
เห็นไป อีพ่อเห็นไป
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เอาบอกน้ำแน่บอกน้ำแน่
เว้าน้ำแน่ว่าจัน
อ่านอ่านให้ฟังแน่แม่อ่านบ่เป็น
อืมอ่านให้ฟังแหน่
บักลาก็อ่านบ่เป็น
วะ
พี่ตาซี่
แต่ว่าบักลามักมักมัก
สี่เลย
ถามอยู่นี่ล่ะ
โ
โอ
ได้
อ้มาก
ศูนย์ห้า
้
มาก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 แล้วครับพี่
สอง
บัก
น้อง
ค่ะ
ศูนย์ห้าสองพี่น้อง
ลามัก
เมื่อนี้เอื้อยบักลาสิมาล่ำให้เบิ่งสักวันเด้อมื้อนี้เด้อสิมาล่ำให้เบิ่งเด้อ
เอ้ยบักลาอีกแล้ว
เออ เอื้อยเอื้อยบักลาสิมาล่ำให้เบิ่ง
บักลาล่ำได้บ่
อ๋อใหญ่บักลาสิมาล่ำเนาะ
บักลามาล่ำน้ำเอื้อยเด้อ
บักลาล่ำน้ำก็ได้ว่าจัน
เออคันอยากได้ปืนบักลามาล่ำน้ำเอื้อยเด้อมื้อนี้เด้อ
บักลาอยากเย็นย่อยล่ำบ่
บักลาอยากไปเล่นน้ำฝนมัน
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
ล่ำสาก่อนล่ำสาก่อน
ไปเล่นน้ำ
มันติดตายน้ำ
แล้วดื้อปานนั้นนี่
มันสิเป็นหวัด
ฝนตก
มันสิเป็นหวัดอย่าเล่นพอบักลา
อืม ล่ำเป็นล่ำแบบใดได้ได้
โอ้ยอีหลาน้อยสิพาเฮ็ดดอกเอื้อยสิพาเฮ็ดบักลาเห็นเอื้อยก่อนแล้วบักลามาก่อนน้ำเอื้อยเด้อ
ยายเฮ็ดให้เบิ่งมาเด้อ
โอ้ยยายแม่เฮ็ดเก่งคักเนาะ
อืม
บักลาแล้วก็เต้นบ่
โอ้ยแต่เสียงเพลงขึ้นย่านแต่บักลาว่าบ่ฟังนั่นล่ะ
อืมนั่นแหละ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  บักลามัน
อ่าลำบ่เป็นเนาะ